สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ระเบียงของที่บ้านโอ๊ตนะครับ อ่า อยู่ที่ระเบียงของบ้านโอ๊ตซึ่งก็จะมองเห็นดอยสุเทพอยู่ต้นนู้นนะครับ อ่า แต่ว่าวันนี้ฝนตกพรำนะครับ เป็นวันฟ้าเปลี่ยนนะครับ คือ season change นะครับเป็นวันฟ้าเปลี่ยนจริง ๆ ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกก็แรงพอสมควรแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าผ่าด้วยนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน้าฝนแล้วเข้าหน้าฝนแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เป็นวันครบรอบ สอง ปีนะครับ สอง ปีเต็มๆเลยที่เราได้ติดตามข่าวสารบ้านลุงพลมานะครับ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงหลากหลายนะครับ หลายด้านหลายมุมเลยทีเดียวนะครับทำให้เรานะครับได้มารู้จักกันถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันแบบไหนนะครับ เราเห็นกันในคอมเมนต์นะครับ ในแต่ละช่องยูทูบเบอร์นะครับ เราเจอเจอกันทุกวันในโลกโซเชียลดังกับโลกทิพย์ทีเดียวนะครับ เท่ากับว่าเราก็สร้างตัวตนของทุกกันและกันนะครับ เป็นที่ประจักษ์และก็รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็เสพข่าวอย่างมีสติแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ แล้วก็มีทุกๆอารมณ์เลยนะครับ เรียกได้ว่าทั้งโศกเศร้าเคล้าความทุกข์นะครับ และก็สนุกสนานก็มีนะครับอ่าเราก็จะมีความสุขดีใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆ ก็เริ่มคลี่คลายลงนะครับ ใน เอฟ ซี ในฝากฝั่งของลุงพลนะครับ ก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับโอ๊ตหวังว่านะครับ ต่อแต่นี้ไปนะครับ สิ่งดีงามต่างๆ ก็จะเกิดแก่ลุงพลนะครับ ในเวลาต่อมาใช่ไหมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันที่ เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ หลังเที่ยงคืนแล้วนะครับ เออก็ขออวยพรนะครับ แล้วก็ภาวนาให้ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะครับลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ในสากลโลกนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆนะครับอ่าจงได้ปกปักคุ้มครองคนดีนะครับ ทั้งลุงพลนะครับ ครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะครับ อ่า น้องมนโอม ครอบครัวทางฝั่งวิภานะครับ แล้วก็คุณตาชาญ แล้วก็รวมถึงยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ และก็รวมไปถึงแอดมินนะครับ ทุกๆช่องด้วยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ เรียกได้ว่าทุกๆวันที่เราเจอกัน ทุกๆคืนที่เราเจอกันนะครับ ตลอดระยะเวลาสองปีเต็มเลย ที่เราไม่เคยคลาดแคล้วหรือไม่เคยห่างหายกันไปจาก การติดตามข่าวสารบ้านลุงพลในแต่ละช่อง ในฝากฝั่งของยูทูบเบอร์สายลุงพลเลยนะครับ มีสิ่งต่างๆมากมายสุดจะพรรณนาหลากหลายนะครับ ที่เราอยากจะบรรยายนะครับ ซึ่งไม่มีวันจบสิ้นนะครับ สถานการณ์ของลุงพลข่าวของบ้านลุงพลกกอกก็มีอะไรให้น่าติดตามเยอะแยะมากมายนะครับ นับแต่นี้ไปนะครับ หลังจากวันที่สิบเอ็ดคืนนี้ไปนะครับ ทุกๆอย่างหลังจากฝนตกนี้นะครับ ฝนตกหนักของวันนี้ก็ขอให้เป็นฟ้าหลังฝน นะครับ ขอให้วันนี้นะครับ เป็นวันฟ้าหลังฝน อะไรก็จะดีขึ้นนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของค่ำคืนวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาขอให้เป็นฟ้าใส ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกิดไปในทิศทางที่ดีของทุกๆคนด้วยนะครับ รวมถึงตัวโอ๊ตและก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ขอให้เจอสิ่งต่างๆนะครับ ที่ดีงามขึ้นนะครับ สิ่งที่อยู่ภายในใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรงจิตแรงใจแรงพลังเงียบนะครับ หรือว่า แรงบันดาลใจต่างๆที่อยู่ภายในนะครับ โอ๊ตขอให้สำลิดผลนะครับ ไปสู่ทุกๆคนนะครับ ทั่วโลกของใบนี้นะครับ เอฟ ซี ลุงพลไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนๆใน ฟากฝั่งใดๆของโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ ขอให้แรงอธิษฐานของโอ๊ตนะครับ ไปถึงทุกๆคนด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีที่โอ๊ตมีมาตลอดสองปีนะครับ ที่ได้เป็นแอดมินสายดันพลังบวกในหลายๆช่องนะครับ และหรือเป็น หรือไม่เป็นแอดมินของช่องไหนนะครับ โอ๊ตก็เป็น แอดมินจิตอาสานะครับ และก็เป็น เอฟ ซี น้ำดีที่ อยู่นะครับ เป็นเพื่อน ในหลายๆช่องด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ โอ๊ตก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ อ่าทำให้โอ๊ตได้มีตัวตนในวันนี้ได้เปิดช่องยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นที่รู้จักของ หลายๆคนนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้มาก่อนนะครับ อ่าเจอกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ